ชนะใหญ่ก็ไม่เหลิง มาโล กุสโต้ แบ็คขวาจอมบุกของเชลซี ออกมาพูดหลังเกมถล่มวูฟแฮมป์ตัน สามต่อศูนย์ ว่า ถึงตอนนี้สิงห์บลูส์ยังไม่คิดไกลถึงการลุ้นแชมป์นะคะ แต่ขอโฟกัสทีละขั้น เป้าหมายเดียวตอนนี้คือการจบท็อปโฟร์เท่านั้น เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เชลซีโชว์ฟอร์มสุดเฉียบในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เปิดบ้านอัดวูฟส์ไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ โดยทั้ง สาม ประตูของทีมเกิดขึ้นในครึ่งหลังทั้งหมด เริ่มจากเจ้าตัวมาโล กุสโตที่เติมเกมขึ้นมายิงเปิดหัวในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ตามด้วยลูกจบสกอร์เฉียบของชูอาเปโดร นาทีที่ หกสิบห้า และปิดท้ายด้วยเปโดรเนโต นาทีที่ เจ็ดสิบสาม เรียกได้ว่าเป็นเกมที่แนวรุกเชลซีเล่นกันไหลลื่นสุดๆ หลังจากช่วงครึ่งแรกเจาะไม่เข้าเลย หลังเกมจบ ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาเล่นกันอย่างรัดกุมมากในครึ่งแรก เราแทบหาช่องระหว่างแนวรับไม่ได้เลย แต่พอครึ่งหลังเราเริ่มเชื่อมเกมได้ดีขึ้น ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นทันที สาม แต้มวันนี้สำคัญมากก่อนจะถึงช่วงพักเบรกทีมชาติ และเมื่อถูกถามถึงเป้าหมายของเชลซีในฤดูกาลนี้ กุสโตก็พูดอย่างชัดเจนเลยว่า เป้าหมายของเราคือท็อปโฟร์ครับ นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจไว้ แม้ชัยชนะนัดนี้จะทำให้เชลซีขึ้นไปรั้งอันดับ สอง ของตาราง มี ยี่สิบ คะแนนจาก สิบเอ็ด นัด ตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่ หก แต้ม และนำแมนซิตี้ที่แข่งน้อยกว่าอยู่ หนึ่ง แต้ม แต่เจ้าหนูมาโลย้ำเลยว่า ทีมยังไม่อยากฝันไกลจนเกินไป เพราะสิ่งสำคัญคือรักษาความสม่ำเสมอให้ได้ในทุกเกม งานนี้ต้องบอกว่าเชลซีกำลังค่อยๆ กลับมาอยู่ในเส้นทางที่แฟนบอลอยากเห็นอีกครั้ง ทั้งเกมรับที่เหนียวแน่น เกมรุกที่มั่นใจ และพลังหนุ่มจากนักเตะรุ่นใหม่ที่เริ่มฉายแสง แต่แฟนสิงห์ล่ะคะ คิดว่าฤดูกาลนี้เชลซีจะจบที่ท็อปโฟร์ได้ไหม หรือมีลุ้นไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆ แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ